โอก็ไม่ได้เรื่อง ก็ทำไม่เป็นอะค่ะ ทำ YouTube ก็ไม่ได้เรื่อง ทำไม่เป็น <laughs> นั่งเล่นดีกว่า ผมดำกิ๊บเลย นั่งเล่นดีกว่า จะไม่ด่าจะไม่ว่าใครแล้วต่อไปนี้จะไม่ว่าใครแล้ว กินเจถึงสิ้นเดือน เดี๋ยวก็งานลงแม่อีก ต่อไปนี้จะบำเพ็ญเพียรแล้วนะคะ จะไม่ว่าใครเลยค่ะ ถือศีลถวาย องค์พ่อศิวะองค์แม่อุมา ถวายพระพุทธเจ้าพระธรรมพระเจ้าพระสงฆ์พระเจ้า ถวายบ้านเมืองของเดียนนี่แหละค่ะ ต่อไปนี้จะไม่ด่าใครเลยจะนั่งดูเฉยๆ แต่บารมีจะแรงมากนะคะ เพราะว่าสร้างบารมีค่ะ ขอให้บ้านเมืองเราเต็มด้วยสิ่งดีๆ คนดีๆ คนชั่วคนเลวทั้งหลายก็ขอให้ออกไปนะคะ ต่อไปนี้ดิฉันจะแผ่เมตตาจิตให้กับคนดีๆในโลกนี้ คนชั่วๆก็ขอให้มันมีอันเป็นไป จะไม่ว่าใครแล้วนะคะ จะเป็นคนดีแล้วค่ะตอนนี้ จะไม่ว่าใครเลยค่ะ แต่ถ้าอยากให้ด่า ด่าแล้วก็ด่าไม่หยุดนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะ